แต่ข้าเห็นว่ามันยังขยับอยู่เลยนะ คือความจริงไม่ใช่ว่ามันขยับหรอกแต่ว่าเป็นมือข้าต่างหากละนายน้อยที่ขยับนะข้อมือของข้าเจ็บ ก็กล้ามเนื้อก็เลยกระตุกนะ องค์ชายในเมื่อตอนนี้ท่านบาดเจ็บอยู่ ถ้าอย่างนั้นทรงพักผ่อนเถอะข้าขอตัว แปลกจังเลยนะ เจ้าบอกว่ามันไม่ใช่กระต่ายอย่างนั้นเหรอ แล้วกระต่ายล่ะ นี่เจ้าเครื่องบรรณาการ เจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยเมื่อครู่นี้ข้านึกว่าข้าก็จะตายแล้วล่ะ เจ้านะเอาแต่บีบข้าจนข้างงไปหมดเลยตอนเนี้ย ไม่มีทางเลือกแล้ว ในเมื่อตอนนี้เจ้ารู้ความลับขององค์ชายแล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ชีวิตของเจ้าคงจะอยู่รอดไม่ได้แล้วล่ะ ความลับอะไรอย่างนั้นเหรอ ลูอีกำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะ องค์ชายจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับประสบความสำเร็จทุกอย่าง และเขาจะต้องไม่หลงเสน่ห์คนอย่างเจ้าได้ ก็ตาย นี่เจ้ากระต่าย เจ้าเป็นยังไงบ้างนะ เจ้างูน้อยอย่างนั้นเหรอ อย่าร้องไห้เลยนะ ไม่นะ นี่เจ้าคนสารเลวปล่อยกระต่ายของข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ข้าจะตีเจ้าให้ตายเลย ตีเจ้าให้ตาย องค์ชายพี่คะตั้งแต่แรกแล้ว ชีวิตของเครื่องบรรณาการน้อยตัวนี้ ก็มีเพื่อให้บำรุงร่างกายขององค์ชายนะพี่คะ เอาละองค์ชาย ตอนนี้ในเมื่อเนื้อของมันกำลังสดๆอยู่ ก็จงกินมันเถอะพะยะค่ะ องค์ชายจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ข้าไม่กิน ข้าเกลียดเจ้า คืนกระต่ายกลับมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอบคุณเจ้าเนอะเจ้างูน้อย ขอบคุณจริงๆ ที่เจ้าพยายามอย่างมาก เพื่อจะช่วยข้านะ แต่น่าเสียดายจริงๆ เพราะว่านี่คือวงจรชีวิตของข้า ข้าขอโทษนะ องค์หญิงเสือ ดูเหมือนว่าข้าจะสามารถตอบแทนบุญคุณของท่าน ได้ในชาติหน้าแล้วล่ะ ในอีก2 ปีข้างหน้า ท่านจะต้องแต่งงานกับองค์ชายใหญ่ที่แสนน่ากลัวนั่น ข้าไม่วางใจเลย ข้าไม่วางใจ แล้วข้าเองก็ไม่เต็มใจด้วย องค์ชายพี่คะยังไงก็จงนำมันไปให้ที่ห้องครัวเถอะ เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย ไม่นะ ไม่ได้เด็ดขาดเลย เพื่อที่จะช่วยเจ้ากระต่าย มีแต่เจ้าเท่านั้นที่จะต้องตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ หยุดอยู่ตรงนั้น ใครบอกให้เจ้า พาตัวนางไป เจ้างูน้อย ไม่สิ เจ้างูน้อยก็คือถังเซี่ยวอย่างนั้นเหรอ?